สวัสดีค่ะทุกท่านเราก็จะเข้ามาถ่ายรูปบริเวณบ้านเรานะคะ นี่นะคะ ที่ตรงนี้นะคะเป็นที่ของเรานะที่ขายให้คุณน้านะคะ กว้างเหมือนกันนะ เราขายให้สองแสนนะคะ คุณน้าเราขายให้แสนห้าคุณน้าให้เราสองแสนนะคะ เป็นที่แบบที่ของอ่า เราซื้อมาสองหมื่นนะคะ แต่คุณน้า ให้สองแสนนะคะ เรานี่ก็บริเวณคุณน้าก็กั้นกำแพงไว้หมดนะคะ เหมือนที่เราบอกนะกำแพงด้านนี้นะคะ ก็กั้นหมดเลยนะคะ นี่คือเจ้าที่ที่พวกเราเคารพนับถือมากเลยนะ เป็นกำแพงบ้านนะคะ ถ่ายให้ดูเนาะ กำแพงบ้านนะคะ นี่เจ้าที่ที่เราเคารพนับถือนะเขาที่เราเคารพ เป็นคนที่ดูแลพวกเรานะคะ ถึงพวกเราไม่อยู่บ้านท่านก็ดูแลครอบครัวเรานะคะ บ้านเราข้างบนก็ยังไม่ทำนะยังไม่ถ่ายให้ดูเนาะ เพราะเราไม่อยู่บ้านนะคะ เห็นสังกะสีไหม เรายังไม่ทำต่อเติมนะด้านนี้เราไม่ต่อเติมนะ เพราะเราให้น้าอ้อยแล้วเนาะ น้าอ้อยเขาจะทำเองนะคะ เพราะเราทำบ้านก็ไม่มีคนอยู่นะคะ แต่ก่อนจะเป็นโรงสีนะนี่โรงสีแล้วก็ป่ากล้วยนะคะ เราถ่ายดูข้างๆนะ ข้างบนก็เป็นสังกะสีนะคะ ก็ถามว่ามันเลยจะทำนะคะ น้อยก็ไม่ตอบนะคะ เราก็คงไม่ทำ เราก็ไปทำบ้านของเรานะ เราคงจะทำของเราใหม่นะคะ นี่คือบ้านคุณน้านะคะ มีแต่บ้านนะคะ ไม่มีคนอยู่นะ มีอยู่สามคนนะคะ สองคนนะ ไปเรียนไปทำงานก็อยู่แค่สองคนนะคะ อันนี้ก็น้องเขยนะ ลูกพี่ลูกน้องนะก็ทำที่จอดรถนะเอาอะไรมาทำที่จอดรถนะ รถมันเยอะนะคะ เขาสงสารรถเวลารถมามันร้อนนะคะ ก็ทำที่เอาไว้รถของเขานะ ทางโน้นก็ต่อจอดเต็มนะคะ ทุกคนมีรถทุกคนนะคะ ทางด้านโน้นก็จอดเต็มนะคะ ก็เลยมาอยากทำตรงนี้นะคะ ตรงนี้ที่กว้างๆนะคะ อันนี้คือยังไม่มีบ้านคนเนาะ ยังไม่ทำนะ จอดรถได้เยอะนะ แต่มันร้อนเนาะ แต่มันที่ของส่วนบุคคลไม่มีใครเข้ามานะคะ เราปลูกของเอาไว้กินนะ คุณน้าจะปลูกของไว้กินบางครั้งหรืออาจจะมาทำ อยากจะเอานกดาวมาตั้งนะคะ เราไม่ต้องหรอกบ้านหลังใหญ่ก็ไม่มีคนอยู่จะมาตั้งทำไมนะคะ เสียดายเงินนะ ที่พวกเราจะสูงหน่อยนะ เพราะเราถมที่สูงมากเลยนะคะ ก็สูงสูงกว่าเหมือนหลังคาบ้านคนนะคะ เนี่ย เนี่ยสูงมากเลยนะ จะถึงหลังคาบ้านคนที่เราจะขึ้นไปข้างบนบ้านนะจะวิวสวยนะ เพราะที่เราสูงกว่าเขา อยู่สูงมากเลย ทุกคนมี เราให้บริเวณดูตระกูลบ้านเรานะคะ เราก็อยู่แบบของพวกเรานะคะ คุณน้าเขาก็มากั้นเอาไว้หมดนะคะ เพราะคนเกรงใจเขาก็ไม่เข้ามานะคะ นี่รถคุณน้านะคะ นู่นรถเรานะคะ กั้นไม่รู้กี่ กี่ชั้นนะประตูรั้วนะไม่รู้กี่ชั้นนะคะ แล้วใครจะเข้ามานะคะ คุณน้าไม่ชอบให้หมาแมวเข้ามานะคะ อันนี้ก็ ทางรถขึ้นมามีหลายประตูมากเลยนะคะ ทุกท่าน แล้วเขาจะเข้ามาเลย <laughs> จริงไหม นี่นะคะ อันนี้ก็ใช่นะ เป็นเจ้าที่นะ เราถ่ายให้ดูตระกูลของโยเป็นยังไงบ้างนะคะ นี่นะเขาจะปลูกผักปลูกอะไรไว้นะคะ พวกเราก็อยู่ด้วยกันไม่เคยทะเลาะกันนะคะ เราพวกเรารักสามัคคีกันพี่น้องนะคะ ไม่เคยทะเลาะกันนะคะ ไม่ว่าจะน้องไหนเราก็รักกันเหมือนเดิมนะคะ ไม่มีเคยมีปากเสียงนะคะ พวกเราไม่ใช่พวกกินเหล้าเมายานะ พวกเราคือพวกที่เรียบร้อยประมาณนั้นนะ ถึงได้กินก็กินหน่อยๆนิดๆหน่อยๆแล้วไม่มีเรื่องเอะอะโวยวายนะคะ เพราะพวกเราไม่ใช่พวก ที่ชอบกินแล้วเอะอะประมาณนั้นนะ ก็จะมีน้าอ้อยกินเบียร์ขวดสองขวดแล้วก็ เมาแล้วเขาก็นอนประมาณนั้นนะคะ ทุกท่านเนาะ แล้วเราจะออกประตูนี้ได้ไหมเนาะเราจะเอาคลิปนะคะ ทุกท่าน จะถ่ายให้ดูบริเวณบ้าน เราออกได้นะคะ โอ้โห ดันประตูบ้านก่อนนะ ทางเข้ามันเยอะนะคะ ทุกท่าน อืม เราจะถ่ายให้ดู พื้นที่ของบ้านพวกเรานะคะ แปดนาทีนะ รถจะมาเด้อนะ อืม รถมาเนาะ สวัสดีค่ะ สวัสดีเด้อ ถ่ายคลิปนะคะ เราก็เสียใจนะ ที่ทุกคนทำบ้านเอาไว้นะ เราไม่อยากจะทำบ้านนะคะ นี่พูดเรื่องจริงค่ะ แต่ว่าบ้านเราเก่ายังไง เราก็ไม่ว่านะ เพราะเรา เสียใจนะ ทุกคนทำบ้านเสร็จเขาก็ไปสวรรค์หมดเนาะ เราก็ไม่อยากจะทำนะ เหมือนพ่อกับแม่นะ พ่อทำบ้านเสร็จ ไม่เท่าไหร่พ่อก็เสียนะคะ อันนี้เขาก็บอกว่า ห้ามขับรถถนนส่วนบุคคลนะคะ นี่ลุงกับป้านะ เสียชีวิตหมดแล้วนะ มีแต่บ้านนะนี่นะ ไม่มีคนอยู่นะคะ บ้านสามหลังที่ติดกันเรียงกันยาวไปนี้นะคะ ไม่มีคนอยู่นะทุกท่านนะ นี่คุณน้าก็มากั้นเอาไว้ทางนี้นะเขา แล้วเขาจะเข้าไปได้เลยเนี่ยพวกหมากาไก่นะ เป็นถนนส่วนบุคคลนะคะ แล้วก็ต้องเปิดประตูอีกรอบนึงนะคะ ทุกท่านนะ แล้วก็ปิดให้ทุกคนดูนะ อืม ประตูเยอะนะคะ ไม่มีคนกล้าเข้ามานะ แต่ก่อนคนจะเข้า